สวัสดีครับ พบกับผมช่างแมนคลินิกยนต์นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรมอัดวิดีโอหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ อันดับแรกนะครับให้ไปดาวน์โหลดตามลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้เลยนะครับ เมื่อท่านดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วนะครับ ท่านจะได้ไฟล์ตระกูล WinRAR มานะครับ คือตัวนี้นะครับให้ท่านทำการแยกไฟล์หรือแตกไฟล์นะครับ เมื่อท่านทำการแตกไฟล์ลงแล้ว ท่านจะได้เป็นไฟล์ Setup นะครับ ให้ท่านนะฮะกด Run Admin หรือเอ่อติดตั้งนะครับ Install ไปได้เลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ท่านจะได้โปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ ที่เป็นจุดสีแดงๆนะครับ ที่ติ๊กไว้ตรงนี้นะครับ ท่านก็นะครับสามารถที่จะเอามานะครับอัดวิดีโอหน้าจอได้เลยนะครับ ส่วนการตั้งค่าก็ไปลองตั้งดูนะครับ อาจจะไม่ยากนะครับ เพราะว่าการตั้งค่าก็ไม่มีอะไรที่จะยุ่งยากนะครับ ตรงนี้นะฮะคือการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าวิดีโอนะครับ setting นะครับ ว่าจะความละเอียดนะครับ หรือจะให้เป็น เอ็ม พี สี่ หรือจะเป็นอัดวิดีโอนะครับในระบบใดนะครับ จะเป็น เอช ดี เอช เอส ดี หรืออะไรนะครับ ก็แล้วก็มีโหมดการถ่ายภาพหน้าจอของคอมก็ได้ด้วยนะครับ ท่านก็ลองไปตั้งค่าดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงแค่ให้ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ติดตั้งเสร็จตามที่บอกนะครับ ยังไงก็ท่านใดมีนะครับแอนตี้ไวรัสก็อย่าลืมปิดด้วยก่อนทำการติดตั้งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวถูกแอนตี้ไวรัสปฏิเสธการติดตั้งนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็สอบถามมานะครับ ที่แสดงความคิดเห็นมาใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็อำลาจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ